สบายดีพี่น้อง มาพบกับเตเต้สวรรค์อีกเนาะพี่น้องอันน่ะเอื้อยเพิ่นสิมาเฮ็ดอันน่ะเฮ็ดไข่สู่กินเนาะตำแล้วก็มีอันน่ะ ก้อยหมากลิ้นไหม้เนาะพี่น้องเห็ดไข่เฮามาแบบปิ้งแล้วมามาป่น แล้วตำมันนะตำ เนียนใส่กับมะเขือพี่น้อง แบบอาหารบ้านๆนะพี่น้อง เราติดตามเบิ่งเนาะหน้าตาเป็นจั่งใดพี่น้อง บัดนี้ก็เฮาปิ้งเห็ดใกล้สิสุกแล้วพี่น้อง ใส่ไฟอ่อนๆ กลิ่นอายอายเห็ดนะกลิ่นหอมของเห็ดนั่น มันแบบ โอ้ค่อยๆออกมาพี่น้องแบบ หอมเลย เป็นเห็ดดินเห็ดหยังละหอมประเภทนี้ เฮาคอยปิ้งปิ้งไปเรื่อยๆใส่ต้องใส่ไฟอ่อนๆ มันก็ค่อยแห้งเข้าแห้งเข้าแล้วก็ มีกลิ่นของอายเห็ดออกมา หอมหอมคักเป็นหยัง อันนี้ก็เป็นประเภท แนวกินกับพี่น้อง หมากลิ้นไหม้ บางทีก็ตำบางทีก็อั่น ป่นใส่กับเห็ด ส่วนหลายก็กินกับใส่กับเห็ดแซ่บ ขมขม ขมอันแบบหอมหอมเห็ดแล้วก็ เห็ดออกหวานๆใส่แนวขมๆ ตัดกันพี่น้องคักปานหยัง เป็นผักบัว บัดนี้เราก็มาตำนะพี่น้อง
ป่นป่น
ป่น
ป่นเห็ดไข่
ป่นเห็ดไข่ เราใส่หยังแหน่นี่
เห็ด เห็ดหัวหอม
เผ็ดหัวหอม
ของผักบัว
หอมเผ็ดนี่ปิ้งก่อนแล้วเนาะ เราตำใหม่มันละเอียดหรือว่าตำแหลกๆนะ
ต้อง
ถ้าใส่เห็ดลงไปบัดนี้เห็ดไข่
เสียดายเด้อเหีย
หอม ปิ้งยังหอม
ปิ้งแล้วก็นั่นปิ้งมันจะมาผัก ผักผักมันจะเอามาป่น
ป่น เห็ดสุกๆแล้วเนาะ
ฮะ
เห็ดสุกๆเนาะบ่สุกย้านน่ะนะเบื่อ
เออ ก็ย่างแต่สุเผ็ดบกเกลือเอือ
กินเห็ดประเภท เบื่อก็หลายเลยพี่น้องเอ้ย
ค่ะอันเฮ็ดอันบ่สุกปานใดบ่สุเบื่อปานใดไข่
อืม เพราะมันสิกลิ่นแตกต่างหมู่เนาะแบบมันน่ะนะ
อืม
มันบ่คือเห็ด
ไข่เห็ดปวกมันหักกับมันเกิดแถวสวนยาง เกิดแถวสวนยางสวนอ้อยเด้เบื่อกันนะ พอมันถือปุ๋ยเขาเด้
อืม กินแบบธรรมชาติถ้าว่าแบบสวนอ้อยสวนหยังมันใส่สารเคมีนะพี่น้อง อันประเภท
หากเฮ็ดอันนี้บ่สู้ดอกเพราะว่ามันอันนั้นมันเกิดอยู่โพนปวกนะ
มันเกิด
บ่อนสวนอ้อยสวนยางมันสิบ่มีโพนปวก
มันเกิดมันก็เลือกเกิดเนาะ
อืม
เลือกบ่อนโพนปลวก
มันเคยเกิดนะฮะ
มันจะบ่เกิดแบบตัวที่
มันออกไปที่
ว่าหอมเลย หอมแต่ดังเลย
ใส่มะเขือ
ใส่มะเขือนำลงไป
ใส่มะเขืออันมกมะเขือนี่ก็ปิ้งแล้ว
ใส่มะเขือลงไป
เออ ใส่มันมา
ถ้าหอมเลย ตามตำ ตำเรื่อยๆจนแหลกเลยเนาะ
เรียกมัน บ่แหละ
วิธีปรุงบัดนี้
น้ำปลา
น้ำปลาหน่อยนึง นัวเพิ่มความนัว เอาบดใส่ปลาแดก
ปลาแดกอ้อใส่แล้วใส่ตอนเฮาอ่ะนะ
ปลาแดกเออเขาใส่น้ำเนาะปลาแดกอ้อ
อ่า ใส่ตอน
ต้องแบบซุกมันต้องหอม
เฮาอันนั้น
ใส่บัวหัวหอมลงไปผักชี
ซี ซีปลาจ้ะ ต้นหอมแหละ อันนี้ใส่ก้อยหนังลิ้นไม้
ยังเสร็จก้อยอีก
ซุปลิ้นไม้
มันจะได้แซ่บอาหารแบบบ้านๆ
บ้านนอก
ตำนี้ได้ความมันบริกิน
บ้านนอกบ้านนาเฮา
ความละเมิดเลย
เสียดายเลยมันเหี่ยนะ อืม
น้อยหนึ่งก็เสียดายนะมันแพงเนาะ
เสียดายตัว
มันแซ่บ
มันเสียมันแพง
มันแพงกับมันแซ่บ หายาก
ปีหนึ่งกินเทื่อหนึ่งปีหนึ่งออกเทื่อหนึ่ง
บอก ปลูกเขาปลูกเป็นป้าสับจะเอาเงินพี่น้อง เขาปลูกเป็นคือเฮ็ดอะไรเนาะ เฮ็ดดังผ้าเฮ็ดหยังเนาะเฮ็ดเค็มเฮ็ดหยัง
กินกันกินกัน
คันปลูกได้
กินกัน
เป็นเงินทั้งนั้น
ประมาณอยู่ อืมสับสับสับ
ตำไปแซ่บนำ กินไปนำแซ่บนำ
อ๋อโอเค
คือว่าแล้วสมบูรณ์มาบัดนี้เนาะเมนูที่สองนะพี่น้อง
ก็ของไม้
ก้อยมักลิ้นไหม้ พอได้มักลิ้นไหม้มาแล้วบัดนี้ก็ใส่
เผาแล้ว
ผักเผ็ดซอยลงไป ขลนขลนขลน ใส่ผงแซ่บชูรสใส่หลายแซ่บหลาย
โอ้ยสีดำ
ใส่หลายก็หัวโปก
พริกผง
เผ็ดผงลงไปนี่ซื้อตัวซื้อมาใหม่นี่ นี่เลย ตัวก็ขัวใหม่แซ่บมันหอมกว่าตัวเก่า บ่ใส่หลายเผ็ดแล้วยัน แซ่บท้อง ข้าวคั่วลงไป หมากหรือไม่กับแพงเนาะหมากเท่าไหร่
ห้าพันกีบ
หามันกีบหมากละยี่สิบบาทนะ
เก้าบาท
เก้าบาท
ยี่สิบ
เป็นราคาอยู่บ้านนะ
ผง
ขาดบ่ได้แม่นปลาแดก
เด็กต้มแล้ว
ผัดต้มเรียบร้อย
มือเลยจ้ามือใส่ถุงมือเอา
โอ้ยผมเป็นขอดังพี่น้องขอโทษนะพี่น้อง บัดนี้เขาโลน
หอม
ให้เขาเนื้อเขาหนัง ว่า ซิมนี่เด้อ
เอา
แล้วที่นี่
ว้าว
ยังบ่แล้วเนาะอ๋อ
ต้นหอมก่อน
เอาใส่ผงบัวลงไป
ใจเย็น อืม
คลุกเข้าให้มันเข้ากัน ลาแต่หอม หอมมันข้าวคั่วแล้วหอม เผ็ดผง
ใส่มะนาวนะยังแซ่บอยู่มะนาวใส่
อืม ใส่มะนาวน้ำสมหน่อยนึงเนาะตัดขมขม
หอม นี่คือหอมอ่าอันนี้ก็แซ่บแล้วนี่แต่
อันเดียวกับก้อยกุ้งใส่คอใส่มือนะพี่น้องกินแบบบ้านๆใส่มือเลย
อืมครับครับ
อืมครับ บอกคมเลยอืมครับพอดีใส่มะนาวหนึ่งอืมใส่มะนาวหนึ่งตัดหน่อยหนึ่ง
พอดีเนาะ ใส่มะนาวเนาะ
อืม
ให้มันหอมแบบนี้
คักหนึ่ง มูสึกขมเลย แบบเครื่อง เครื่องได้นะพี่น้อง เครื่องข้าวคั่วเขายัง แบบใหม่ๆมาใส่เลยอันเดียวกับลาบเลย อยู่ไทยก็เอิ้นมังไง
ลิ้นป้า
มักลิ้นผ้าเนาะอยู่ไทยเนาะ เนาะ เหลือผู้เดียวแซ่บกินกินคนสุดท้ายเหลือคนสุดท้าย อืม อืมก็ หอมเลยไทย ตื่นเมื่อไหร่ กินคนเดียวแซ่บ มันเป็นแป้งแป้งบ้านเฮา ของบ้าน เออแตงวะ แตง
แตงซุก
แตงทุก
แตงไทยเออ
แตงแตงไทย
อืม
อืมแตงไทยเนาะเป็นหวานครับ หวานกิน
เป็นชื่อนะ
อืม ไปซื้อนี้เลย มันก็ไว้ห้องห้องแล้วเราไปโอน
ก็เห็นว่าโอนให้เลย ตอนนั้นก็ตัวโอนให้โอนให้
คันนั้นจ่ายหมดแล้วโอนให้
ว่าว่าปีนไปปีนมา
พอแล้วหนึ่งนาที มาทำกินข้าว ข้าว
กบ
เอากินข้าว
เอิ้นไปเถา
เราก็ย่างมา
ก่อนเด้อพี่น้อง อย่าลืมติดตามเต้เต้สะหวันนะเขตเนาะพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เต้เต้สะหวันนะเขตเนาะพี่น้อง สบายดี บ๊ายบาย